มาพี่น้องครับกินเขาวแรงน้ำกันครับพี่น้องครับไปให้น้องนุ่นน้องนุ่นไม่กินเนาะ
นั่นน่ะเจ้าของข้าว
อันนี้คืออยู่มามามา
มาเด้อมาเด้อ
นั่งยังไงคนหนึ่ง
นี่แหละก็ว่าจะบ่กินหรอกก็เห็นปลาหน่อยเขาก็เลยกิน
เออของเสียคน
ไหนมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ได้กิน
มีปลาเข็งทอดแกงส้ม
อืม
แกงทอดมีไข่เนาะน้อง
ไข่ก็มี
นนท์พูดหน่อยนี่นนท์ตำรวจใหม่เนี่ยพูดหน่อย
แกงส้ม
แหนมก็มีแหนมก็มี
โอ้นี่บะแมนที่ว่าทุกอย่างมามามา
ไข่เนี่ยมีแต่ของหวานเลยเดบี
กินก่อนแล้วค่อยไปทอดก็ได้เนาะ
เอาพ่อแล้วเนี่ยเอาพ่อแล้วเฮ้ย
นี่เด้เขาตักไว้ให้อยู่
เต้าแล้วพอแล้วพอแล้วมามา
โอ้ไข่หวาน
ดูเจ้าแคนดี้
นี่ปลาหน่อยแซ่บอยู่ปลาหน่อยแซ่บอยู่
มาน้องนนท์กินไข่ด้วยกันไหมสองนาทีหรือยังน้อง มาน้องรักมา
โอ้ไม่หรอกครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อแล้ว จะไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูป
เปลี่ยนไปไหนตัวเอ็งเตรียม.